ฤกษ์งามยามดีนะคะ ได้พาทุกคนออกมากินข้าวด้วยกันสักที หลังจากที่ผ่านภารกิจมาเยอะแยะมากมาย ทั้งการเปิดร้านขายเสื้อใหม่ของเปิ้ล ตอนนี้นี่มีสามสาขาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญคุณแม่ของเปิ้ลค่ะ ไส้ติ่งแตก ต้องผ่าตัดไส้ติ่ง นอนโรงพยาบาลเป็นเดือนเลยค่ะ วันนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว เปิ้ลก็เลยพาทุกคนเนี่ยออกมากินข้าวด้วยกัน ที่ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านเวลาดีค่ะ ร้านนี้เป็นร้านอาหารไทยนะคะทุกคน ที่จอดรถบอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากๆเลย ที่สำคัญบริการดีมากเลยนะ เปิ้ลนะแจ้งเขาก่อนเลยว่าคุณแม่เนี่ยนั่งวีลแชร์นะ สามารถจัดโต๊ะที่แบบว่ารถวีลแชร์เข้าไปได้ไหม เขาบอกว่ามีพร้อมค่ะ ที่ร้านนี่มีทางลาดสำหรับรถวีลแชร์ด้วยนะ สะดวกมากๆเลยค่ะ อาหารอร่อยมากเลย เปิ้ลติดใจ อย่างเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูปลากระพงนึ่งมะนาว เขาแล่มาแต่เนื้อนะคะ อร่อยมากเลย และที่แบบว่าเปิ้ลชอบมากๆของที่นี่นะคะ จะเป็นตัวเมนูผัดสามเหม็นค่ะ อย่างที่กินอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นสายบัวต้มปลาทู หมูฮ้อง ทุกคนหมูฮ้องชิ้นนี้เลย ชิ้นนี้คือแบบนุ่มแล้วก็ละลายเข้ากับน้ำจิ้ม ตัวน้ำจิ้มเขาว่ามันไม่เผ็ดเกินนะ แล้วก็ไม่เปรี้ยวเกินไปด้วยค่ะ อุ๊ยเราลองเมนูเยอะมากเลย อันนี้เป็นขนมจีนใบชะพู โอ้ และที่ขาดไม่ได้เลยนะทุกคน เปิ้ลอยากจะบอกเลยว่าเปิ้ลชอบเมนูของหวานที่นี่คือตัวนี้ค่ะ อะโฟกาโต้ ไอศครีมวานิลาของเขาว่าเขาทำได้ดีมาก ไม่ละลายจนเกินไป พอเราเอาช็อตเอสเปรสโซ่ราดลงไป มันก็ละลายกำลังพอดี ด้วยตัวกาแฟไม่ถึงกับร้อน เมนูนี้เปิ้ลแบบ อื้อหือ พูดแล้วแบบนี้น้ำ น้ำลายสอตลอดเวลาชอบมากๆเลยค่ะ แฮปปี้ทั้งครอบครัวค่ะ ที่ร้านนี้นะคะ เวลาดีเชียงใหม่ค่ะ